สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำหอยทอดนะคะ ใช้หอยนางรมทำค่ะ แป้งกรอบนอกนุ่มในนะคะ เราได้หอยนางรมมาเราก็นำมาเทออกนะคะ วันนี้แอดมินได้มาหนึ่งกิโล แบบแกะแล้วแล้วก็มาเปิดน้ำไหลผ่านแบบนี้ค่ะ เพื่อให้สิ่งสกปรกที่มันติดมาออกให้หมดนะคะ ล้างไปเรื่อยๆจนสะอาดดีค่ะ จากนั้นก็พักไว้นะคะ ต่อไปเราจะไปผสมแป้งค่ะ เราจะใช้แป้งสามตัวนะคะ มีแป้งมันค่ะ แป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็พริกไทยนะคะ เราจะปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส น้ำตาล จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ พอมันเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็คนจนแป้งไม่มีเม็ดเลยค่ะ ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากันแบบเนียนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ พอเข้ากันดีเราก็จะตักแป้งที่เราผสมใส่ชาม เพื่อที่จะทำการทอดในแต่ละกระทะนะคะ เวลาใส่แป้งให้กะเอา เพราะว่ากระทะของแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองก็ตีให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หอยลงไปค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อย จากนั้นเราก็เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนแผ่นแป้งของเราข้างล่างอ่ะมันเหลืองและก็กรอบ แล้วเราก็โรยหน้าด้วยต้นหอมแล้วก็พริกไทยแล้วก็กลับด้านค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนด้านที่เรากลับไปมันเหลืองเหมือนกันนะคะ พอมันเหลืองแล้วเราก็กลับด้านขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ทอดต่อไปค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปผัดถั่วงอกกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไปผัดให้เหลืองนะคะ จากนั้นก็ใส่ถั่วงอกลงไปตามต้องการ คนให้ถั่วงอกมันสลดนิดนึง ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พริกไทย จากนั้นก็เอาวางใส่จานได้เลยค่ะ ตักใส่จาน พอหอยทอดของเราเหลืองกรอบตามต้องการแล้วเราก็นำมาวางบนถั่วงอกได้เลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยค่ะ ต่อไปเราจะชิมกันนะคะ แป้งของเรากรอบนอกนุ่มในค่ะ ราดด้วยซอสพริกนะคะ เข้ากันมากๆค่ะ กรอบนอกนุ่มใน